วันนี้ได้คีย์บอร์ดเท่ๆมาแนะนำให้ทุกคนอีกหนึ่งตัวฮะ และบอกได้เลยว่าถูกใจสายงบประหยัดแน่นอนครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ajazz ครับ และแน่นอนได้จากทางร้านgamerslabth เช่นเคย อย่างแรกเลยของในกล่องมีตามนี้ฮะ และมีฝาครอบกันฝุ่นมาให้ด้วย คีย์บอร์ดมีชื่อรุ่น AK820 Max ครับ เอาจริงมันดูเท่ดูดันมากๆเลยนะ และส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยคือตัว knob เขาครับ มันดูให้ความ metal ดี ผมนี่อย่างชอบเลยฮะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดปรับได้สองระดับ และการเชื่อมต่อจะเป็นแบบเสียบสายครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Windows และก็ Mac หรือจะใช้กับโทรศัพท์ Android iOS ได้หมดครับ คีย์บอร์ดจะมาใน layout 75%นะ ซึ่งเป็นขนาดที่ยอดนิยมเลย เราถามว่าหนักไหม ส่วนตัวว่าไม่หนักนะ จะออกไปทางเบามากกว่าครับ แน่นอนครับ Hot Swap ได้ แล้วตัว keycap เป็น PBT Double Shot ใช้ยังไงก็ไม่ลอก ส่วนตัวสวิตช์ให้มาเป็น Red Switch Linear ครับ เราให้สังเกตตัว plate ครับ ตัด flex cut มาให้ค่อนข้างกว้างเลยนะ และมี mod โฟมมาให้ด้วย แถมตัวโครงสร้างเป็น gasket เอาจริง feeling การพิมพ์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ส่วนเรื่องไฟเป็นแบบ fix สีนะครับ แต่เขามีเอฟเฟกต์ไฟให้เยอะมากนะ ก็ลองปรับเล่นกันดู และที่สำคัญเลยไฟทะลุทั้งภาษาไทยและอังกฤษได้ชัดมากครับ ใครที่ชอบเล่นตอนคืนนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะมองไม่เห็นนะ อ่ะนี่ถือว่าเป็น mechanicalkeyboard ที่ทุกคนจับต้องได้แถมยังใช้งานดีและเท่อีกด้วยนะ เอาจริงเป็นคีย์บอร์ดเริ่มต้นที่ดีเลย